สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงคำว่าของที่ระลึกในภาษาจีนทุกคนจะนึกถึงคำว่าอะไรคะ ใช่คำว่า纪念品หรือเปล่า เพราะว่าเรามักจะได้ยินบ่อยๆตั้งแต่เราเรียนในหนังสือนะคะ เราก็จะใช้คำว่า纪念品ที่แปลว่าของที่ระลึกนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่มิวจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักอีกคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำว่า伴手礼นะคะ伴手礼คำว่า伴手礼นั้นนะคะก็คือการที่เราเวลาเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ แล้วเราก็ซื้อของติดไม้ติดมือกลับมาฝากเพื่อนๆนะคะ เราก็จะใช้คำว่า伴手礼ก็ได้ค่ะ แต่ว่า2คำนี้นะคะ纪念品กับ伴手礼นั้นมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวพี่มิวมาอธิบายในรายละเอียดให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงคำว่าของที่ระลึกนะคะ ในภาษาจีนคำแรกที่ทุกคนคิดถึงนั่นคือคำว่าอะไรคะ ใช่คำว่า纪念品หรือเปล่า หากจะบอกว่าคำนี้นะคะเป็นคำที่เราได้ยินมาบ่อยๆนะคะ ตั้งแต่เราเรียนในหนังสือนะคะ ว่าของที่ระลึกนั้นก็คือ纪念品แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่มิวอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะ ให้รู้จักอีกคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำว่า伴手礼นะคะ伴手礼คำว่า伴手礼นะคะ ก็มีความหมายที่คล้ายคลึงกับ纪念品นะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่มิวจะมาอธิบายในส่วนของรายละเอียดให้ทุกคนฟังกันค่ะคำว่า纪念品นะคะ ก็คือหมายถึงของที่ระลึกนะคะ ของที่ระลึกที่ทำให้เรานึกถึงสถานที่นั้นๆ บุคคลนั้นๆ หรือเหตุการณ์นั้นๆนะคะ อย่างเช่น เวลาเราไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ เราก็มักจะเก็บตั๋วคอนเสิร์ตนั้นไว้เพื่อไว้เป็นของที่ระลึกนะคะ ตัวอย่างประโยคภาษาจีนนะคะ每次我去看演唱会我总是留演唱会的票当我的纪念品นะคะ ก็คือทุกครั้งนะคะที่ฉันไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ฉันมักจะเก็บตั๋วคอนเสิร์ตนั้นไว้เพื่อไว้เป็นของที่ระลึกค่ะ อันนี้คือตัวอย่างสถานการณ์ของการใช้คำว่า纪念品ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นคำว่า伴手礼伴手礼คำว่า伴手礼นะคะ ก็คือจะหมายถึงของฝากของที่ระลึกที่เราซื้อติดไม้ติดมือกลับมาเพื่อเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ หรือว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนเรามีของฝากติดไม้ติดมือไปให้ญาติผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า伴手礼นะคะ ตัวอย่างประโยคภาษาจีนนะคะ我从日本回来我有给你带了一些伴手礼นะคะ ก็คือฉันกลับมาจากญี่ปุ่น ฉันมีของฝากติดไม้ติดมือกลับมาให้คุณด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะใช้คำว่า伴手礼นะคะ ฉะนั้นนะคะคำว่า纪念品นั้นก็จะหมายถึงของที่ระลึกที่ทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์นั้นๆ สถานที่นั้นๆ หรือบุคคลนั้นๆนะคะ แต่สำหรับคำว่า伴手礼นั้นจะหมายถึงของฝากติดไม้ติดมือที่เราซื้อมาฝากเพื่อนๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นพวกขนมของตุ๊กตาพวงกุญแจต่างๆ ตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วนะคะว่าคำว่า纪念品นะคะกับ伴手礼มีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ในการใช้นะคะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วยังไงทุกคนลองเอาคำว่า伴手礼ไปใช้ดูบ้างนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย